บทที่ ยี่สิบ สามเณรของคุณหมดเวลาแล้วโปรดเติมพลังให้ทันเวลา ยินดีด้วย ระยะคุ้มครองสามเณรผ่านไป สามร้อย ปี ระบบการฝึกฝนอมตะที่ทรงพลังจะให้บริการคุณต่อไปและปกป้องเส้นทางสู่ความเป็นอมตะของคุณ เตือนความจำ ผลประโยชน์สำหรับมือใหม่ของคุณหมดอายุแล้ว หากคุณต้องการขยายเวลาโปรดเติมเงินและอัปเกรดเป็นแพ็กเกจการเพาะปลูกแบบครบวงจร เวอร์ชันของระบบของคุณค่อนข้างต่ำและยังไม่ได้อัปเกรด คุณต้องการอัปเกรดระบบหรือไม่ ใช่ไม่ใช่ นอกจากชุดการแจ้งเตือนของระบบแล้วคุยอ่องยังสามารถสัมผัสได้ชัดเจนว่าทุกสิ่งรอบตัวเขากำลังหายไปอย่างรวดเร็ว อย่างแรกกระท่อมของผู้เริ่มต้นหายไปจากนั้นฟาร์มของผู้เริ่มต้นก็หายไป ต่อจากนั้นเขาก็ขาดสายสัมพันธ์กับชายที่แข็งแกร่งชุดเหลืองเสื้อคลุมสมบัติของเขาและดาบบินก็หายไปเป็นผอม อากาศ นี่คือสิ่งที่หมายถึงเมื่อระยะเวลาคุ้มครองสามเณรหมดลง มันเป็นไปไม่ได้โดยธรรมชาติที่จะอยู่ในอวกาศของผู้เริ่มต้นต่อไป ในชั่วพริบตาคุยอ่องที่เปลือยเปล่าได้ออกจากพื้นที่ของ Beginner และปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งในป่าที่เต็มไปด้วยต้นไม้ ต้นไม้ยักษ์ที่นี่ตั้งตระหง่านอยู่บนท้องฟ้าบังแสงแดดอุณหภูมิชื้นและอากาศค่อนข้างเหนียว นั่นมันไร้สาระเกินไปมันไม่ได้ทิ้งเสื้อผ้าให้ฉันเลยเหรอคุยอ่องบ่นอย่างช่วยไม่ได้โชคดีที่เขาได้บรรลุขั้นสำเร็จขั้นสูงสุดของขอบเขตแกนทองคำแล้วด้วยความคิดเขาได้ใช้พลังแห่งธรรมเพื่อรวบรวมเสื้อผ้าชุดใหม่สำหรับตัวเขาเอง อย่างไรก็ตามในไม่ช้าเขาก็หัวเราะออกมา นี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจทีเดียว การปล่อยให้ฉันลงไปสู่โลกที่เปลือยเปล่าถือได้ว่าเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ ท้ายที่สุดเขาฝึกฝนมา สามร้อย ปีดังนั้นเขาจึงสงบลงอย่างรวดเร็ว ขณะที่เขาสำรวจสภาพแวดล้อมของเขา เขาก็กำลังพิจารณาว่าเขาควรจะทำอะไรต่อไป ที่นี่ดูเหมือนจะเป็นป่าดึกดำบรรพ์ไม่มีใครอยู่ที่นี่ทีเอสทำไมมันดูเหมือนป่าเดียวกันกับตอนที่ข้าเพิ่งเกิดใหม่ที่นี่ คุยอ่องรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ สายตาของเขากวาดมองไปทั่วต้นไม้ที่อยู่รอบๆแล้วตรวจสอบพื้นดินที่อยู่ใต้เท้าของเขา การแสดงออกของเขากลายเป็นเรื่องแปลกที่จริงแล้วนี่คือป่าที่ฉันเคยอาศัยอยู่ที่นี่ ดินและต้นไม้ในพื้นที่สามเณรถูกขุดจากป่าเหล่านี้เขารู้จักพวกเขาโดยธรรมชาติ สิ่งนี้หมายความว่าอย่างไร นี่หมายความว่าหลังจากที่เขาเดินออกจากห้วงอวกาศของผู้เริ่มต้น เขาได้กลับไปยังโลกเดิมที่เขาอยู่ในตอนที่เขาเกิดใหม่ นอกจากนี้ยังเป็นอาณาจักรอมตะระดับสูงที่ทำให้ระบบส่งสัญญาณเตือนตั้งแต่แรก อานี่คุยอ่องก็รู้สึกชาที่หนังศีรษะของเขา เกิดอะไรขึ้นกับ Beginner S Space ที่ควรจะไปในความว่างเปล่าระหว่างโลกนับไม่ถ้วน คิดว่าเขาได้ใช้ความพยายามอย่างมากในการค้นหาโลกภายนอกและต้องการเตรียมการสำหรับตัวเองหลังจากที่เขาจากไป สุดท้ายเขาก็ยังกลับมาที่จุดเริ่มต้น ระบบเกิดอะไรขึ้น ฉันยังอยู่ในโลกเดียวกับตอนที่ฉันเกิดใหม่ที่นี่หรือเปล่า คุยอ่องขมวดคิ้วเล็กน้อยในขณะที่เขาถามในใจ ระบบการฝึกฝนอมตะที่ทรงพลังจะคอยรับใช้คุณต่อไปและปกป้องเส้นทางสู่ความเป็นอมตะของคุณ เตือนความจำ สิทธิประโยชน์สำหรับมือใหม่ของคุณหมดอายุแล้ว หากคุณต้องการขยายเวลาโปรดชาร์จและอัปเกรดเป็นแพ็กเกจการเพาะปลูกแบบครบวงจร เวอร์ชันของระบบค่อนข้างต่ำและยังไม่ได้อัปเกรดทำคุณต้องการอัปเกรดระบบหรือไม่ ใช่ไม่ใช่ เขาได้รับการแจ้งเตือนหลายชุดเท่านั้น มุมปากของคุยอ่องกระตุกเขาขัดขืนการสาปแช่งและสั่งระบบใช่ ยินดีด้วย ท่านเจ้าบ้านที่เคารพผ่านด่านสามเณรแล้วระบบจะอัปเกรดเป็นเวอร์ชันล่าสุด เริ่มต้นการอัปเกรด ความคืบหน้า ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้ววันคืนก็ผ่านไป ดาวน์โหลดเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ โชคดีที่คุยอ่องเป็นผู้ฝึกฝนที่มีประสบการณ์อยู่แล้ว เมื่อเขาฝึกฝนอย่างสันโดษเขาจะนั่งเป็นเวลานานกว่า สิบ ปีหรือหลายสิบปีเขาสามารถรอได้ สิบ วัน แน่นอนหลังจากรอ สิบ วันความคืบหน้าในการอัปเกรดระบบก็ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในที่สุด แล้วมันก็หยุดเคลื่อนไหว แม้จะผ่านไป ยี่สิบ วันก็ยังเป็น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่มีวี่แววของการเติบโตน่าขัน ฉันไม่สามารถรอที่นี่ตลอดไปได้ ในที่สุดคุยอ่องก็ไม่สามารถนั่งนิ่งๆได้อีกต่อไปและเริ่มคิดว่าเขาควรไปที่ไหน สำหรับเขาแล้วโลกนี้เป็นโลกที่อันตรายอย่างยิ่ง สถานที่เช่นป่าที่ไม่มีความสามารถในการป้องกันก็ไม่ปลอดภัยเลย หากผู้ฝึกฝนอมตะผู้ยิ่งใหญ่บางคนต้องต่อสู้บนท้องฟ้า คาถาสุ่มใดๆก็ตามจะทำลายป่าแห่งนี้ให้ราบคาบ เขาก็จะได้รับความเกี่ยวข้องด้วย อันที่จริงไม่จำเป็นที่พวกเขาจะต้องแข็งแกร่งเกินไป ตราบใดที่ผู้ฝึกฝนหนัดเซนโซสองสามคนต่อสู้คลื่นกระแทกจากการต่อสู้สามารถทำลายร่างกายของเขาได้ หากแกนทองคำของเขาสามารถอยู่รอดได้ก็คงจะดี เขาสามารถฟื้นคืนชีพได้อีกครั้งอย่างช้าๆ แต่ถ้าแกนทองคำถูกทำลายเขาจะถูกทำลายทั้งร่างกายและจิตใจอย่างแท้จริง คงจะดีที่สุดถ้าเขาสามารถซ่อนตัวในถ้ำบนภูเขาบางแห่งได้ ยิ่งภูเขาสูงเท่าไหร่ก็ยิ่งปลอดภัย บังเกอร์ก็ใหญ่พอ มีภูเขาเป็นกันชนเขาอาจจะไม่ถูกฆ่าตายในทันที อย่างไรก็ตามในไม่ช้าเขาก็ตระหนักว่ามันจะไม่ยากสำหรับเขาที่จะทำลายภูเขาด้วยการเพาะปลูกแกนทองคำในปัจจุบันของเขา ด้วยความแข็งแกร่งในปัจจุบันเขาต้องการเพียงหมัดเดียวเพื่อเปลี่ยนภูเขาเล็กๆที่ต่ำกว่า หนึ่งพัน ฟุตให้กลายเป็นฝุ่น ถ้าเขาพบกับการต่อสู้ระหว่างผู้เชี่ยวชาญจริงๆเว้นแต่เขาจะซ่อนตัวอยู่ในภูเขาสูง หนึ่งแสน ฟุตก็ดูเหมือนจะไม่ปลอดภัยเช่นกัน ขณะที่เขาคิดถึงเรื่องนี้เขาก็บินขึ้นไปบนท้องฟ้าอย่างระมัดระวังและมองไปไกลๆ เขาพบว่าไม่มีภูเขาสูงอยู่รอบตัวเขา นอกจากนี้ยังมีหมู่บ้านอยู่ห่างออกไปประมาณ สามสิบ ลี้ นี่หมายความว่าสถานที่นี้อยู่ไม่ไกลจากที่อยู่อาศัยของมนุษย์มากนัก ถ้ามีคนมารวมกันอยู่ใกล้ๆก็มีความเป็นไปได้ที่จะมีสิ่งมีชีวิตที่มีอำนาจและผู้ทรงอำนาจ นอกจากนี้ยังมีความเป็นไปได้ที่เขาจะได้พบกับสิ่งมีชีวิตที่เขาไม่สามารถต้านทานได้ สำหรับการไปหมู่บ้านเพื่อสอบถามสถานการณ์เขาไม่ได้คิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ ก่อนจะมั่นใจในการป้องกันตัวเองอย่างเต็มที่ การติดต่อกับคนแปลกหน้าอาจก่อให้เกิดอันตรายได้ ดังนั้นหลังจากพิจารณาอย่างถี่ถ้วนคุยอ่องมองไปที่พื้นใต้เท้าของเขา ต่อจากนั้นเขาก็แอบหมุนเวียนพลังธรรมของเขาไปอย่างลับๆขณะที่ร่างกายของเขาสว่างไสวด้วยแสงสีทองจางๆ ในเวลาเดียวกันพื้นดินใต้เท้าของคุยอ่องดูเหมือนจะถูกดึงด้วยแรงที่มองไม่เห็น และมันแยกออกจากด้านข้างโดยอัตโนมัติ ร่างกายของเขาค่อยๆจมลงสู่พื้น ถูกเตองอ หลังจากคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้ว เขายังรู้สึกว่าปลอดภัยกว่าที่จะซ่อนตัวอยู่ใต้ดิน ไม่ว่าในกรณีใด Golden Core ของเขาได้มาถึงขั้น Grand Completion แล้วเขาไม่จำเป็นต้องกินดื่มหรือแม้แต่หายใจร่างกายของเขาไม่สามารถทำลายได้และสามารถทนต่อแรงกดดันมหาศาลที่อยู่ใต้ดินได้ การซ่อนใต้ดินลึกหลายหมื่นเมตรนั้นปลอดภัยกว่าการซ่อนตัวในถ้ำมาก สำหรับวิธีการจมลงไปในดินแท้จริงแล้วมันเป็นพลังศักดิ์สิทธิ์ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติหลังจากที่เขากลั่นแกนทองคำของเขา เขาเรียกมันว่าการล่าถอยห้าองค์ประกอบ ซึ่งรวมถึงเทคนิคการขับไล่น้ำเทคนิคการขับไล่ไฟเทคนิคการขับไล่โลกเป็นต้น หลังจากผลประโยชน์ของช่วงเริ่มต้นหมดลง ฉันไม่สามารถแม้แต่จะใช้เทคนิคการฝึกฝนอมตะของผู้เริ่มต้นต่อไปได้ มิฉะนั้นฉันสามารถฝึกฝนใต้ดินได้จนกว่าฉันจะก้าวข้ามความทุกข์ยากและขึ้นสู่สวรรค์ คุยอ่องไตร่ตรองขณะที่เขาจมลึกลงไปในพื้นดิน ตอนนี้ฉันรู้แค่วิธีการเจาะทะลุไปสู่ขั้นวิญญาณแรกเริ่ม เนื้อหาที่เหลือสามารถดูได้หลังจากชาร์จใหม่เท่านั้น ฉันเกรงว่าฉันจะต้องออกไปหลังจากที่ระบบอัปเกรดเสร็จสิ้น อย่างไรก็ตามตราบใดที่ฉันเปิดช่องชาร์จฉันจะสามารถชาร์จและขยายการใช้พื้นที่สำหรับผู้เริ่มต้นได้ ถ้าฉันเจออันตรายฉันจะสามารถซ่อนตัวอยู่ใน Beginner's Space และฉันจะสามารถปกป้องตัวเองได้ เนื้อหาของเทคนิคอมตะนั้นซับซ้อนเกินไป เป็นไปไม่ได้ที่จะเข้าใจเนื้อหาของอาณาจักรที่สูงกว่าล่วงหน้า มันเป็นไปไม่ได้ที่จะจำมันดังนั้นแม้ว่าเขาจะอ่านเคล็ดวิชาบ่มเพาะอมตะของผู้เริ่มต้นทั้งหมดแล้ว เขาก็ไม่สามารถจำมันได้ ฮะ ในเวลานี้คุยอ่องก็ปล่อยให้อ้าปากค้างด้วยความประหลาดใจเบาๆเขารู้สึกว่าเส้นทางใต้ดินที่เขาใช้นั้นถูกปิดกั้น เขาจมลงไปแค่สิบกว่าเมตรเท่านั้น เกิดอะไรขึ้น คุยอ่องมองเข้าไปใกล้ๆและตระหนักว่ามันเป็นแผ่นหินขนาดใหญ่ มันถูกปิดกั้นต่อหน้าเขาและจากรูปลักษณ์ของมันเห็นได้ชัดว่ามันถูกสร้างขึ้นโดยฝีมือมนุษย์ มีก้อนหินหลายก้อนวางเรียงกัน มีสิ่งดังกล่าวอยู่ใต้ดินมากกว่าสิบเมตรน่าจะเป็นสุสาน คุยอ่องไม่สนใจสุสาน อย่างไรก็ตามในขณะที่เขากำลังจะเลี้ยวเขาก็ได้รับข้อความแจ้งจากระบบ ยินดีด้วย การอัปเกรดระบบเสร็จสิ้น เปิดช่องชาร์จแล้ว ยินดีด้วย คุณได้ค้นพบไอเทมที่สามารถแปลงเป็นสกุลเงินได้ คุณต้องการแปลงทันทีหรือไม่ บทที่ ยี่สิบเอ็ด สมบัติจริงผู้ยิ่งใหญ่ คุยอ่องรู้สึกประหลาดใจกับการอัปเกรดระบบ นี่หมายความว่าตราบใดที่เขาชาร์จด้วยมูลค่าที่เพียงพอ เขาจะสามารถอัปเกรดและได้รับเทคนิคการฝึกฝนอมตะ เขาสามารถจ่ายเงินเพื่อรับสิทธิพิเศษเพิ่มเติมสำหรับสามเณร ยิ่งกว่านั้นเขาไม่ได้คาดหวังว่าจะพบรายการที่สามารถแปลงเป็นสกุลเงินของระบบได้ในทันทีที่การอัปเกรดเสร็จสิ้น ช่างเป็นพรสองเท่า คุยอ่องตรวจสอบส่วนต่อประสานระบบทันที ตอนนี้มีเพียงสองบรรทัดของคำ สกุลเงินศูนย์สามารถซื้อได้แพ็กเกจฝึกฝนอมตะอมตะราคา เก้าสิบเก้า นอกจากนั้นก็ไม่มีอะไรอื่น มันง่ายมาก เช่นเดียวกับคุยอ่องที่คาดการไว้ถ้าเขาต้องการได้รับสิทธิ์ในการต่ออายุเผือกสามเณรเขาต้องเติมเงินให้เพียงพอเพื่อแลกกับแพ็กเกจก่อน การค้าขายนี้ช่างน่ากลัวยิ่งกว่าห่านเสียอีก คุยอ่องกลอกตาแต่ยังคงออกคำสั่งไปยังระบบแปลงสกุลเงินทันที จากนั้นจากมุมมองของเขาแผ่นหินด้านล่างก็เริ่มเรืองแสงด้วยแสงสีเงินจางๆในพริบตาแสงก็หายไปในพริบตาในเวลาเดียวกันจำนวนเหรียญบนอินเทออไรเฟสระบบก็เพิ่มขึ้น สกุลเงิน ศูนย์จุดศูนย์สาม คุยอ่องรู้สึกประหลาดใจอย่างมาก ไอเทมที่สามารถแปลงเป็นสกุลเงินได้จริงๆแล้วเป็นแผ่นหินเหล่านี้เหรอ หลักการนี้คืออะไร วัตถุที่ปรับเปลี่ยนได้จะต้องเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นหรืออย่างอื่นหรือไม่ คุยอ่องขมวดคิ้วเล็กน้อยและคิดกับตัวเองว่าถ้าแผ่นหินในหลุมฝังศพสามารถแปลงเป็นสกุลเงินได้ แล้วสิ่งของในหลุมฝังศพจะถูกแปลงด้วยหรือไม่ คุยอ่องถูกล่อลวง นั่นเป็นเพราะมันเป็นไปได้สูง ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจเปิดแผ่นหินเหล่านี้ทันทีและเข้าไปในหลุมฝังศพเพื่อดู คุยอ่องได้พิจารณาว่ามีสิ่งที่เป็นลางร้ายในสุสานนี้หรือไม่ เช่นซอมบี้ขนแดงหรือสัตว์ประหลาดอย่างไรก็ตาม เมื่อพิจารณาจากจำนวนสกุลเงินที่แปลงจากศิลาจารึกหลุมศพแล้ว หลุมฝังศพไม่ควรมีระดับสูง ยิ่งไปกว่านั้นเนื่องจากมันถูกฝังอยู่ใต้พื้นดินเพียง สิบ เมตรเท่านั้น และไม่มีข้อจำกัดหรือรูปแบบใดๆที่ปกป้องมันหมายความว่ามันไม่น่าเป็นไปได้ที่มันจะเป็นภัยคุกคามต่อผู้ฝึกฝนที่จุดสูงสุดของเวทีแกนทองคำ หลังจากเข้าไปในหลุมฝังศพคุยอ่องก็ตระหนักว่าเป็นไปตามที่เขาคาดไว้ มันไม่ใช่สุสานระดับสูง ทั้งขนาดของหลุมฝังศพและของฝังศพนั้นธรรมดา หลุมฝังศพยังถูกปล้นมาก่อน เครื่องเคลือบดินเผาจำนวนมากที่ถูกฝังพร้อมกับผู้ตายถูกกระแทกกับพื้น ส่วนใหญ่ถูกทำลายมีทองเงินหรืออัญมณีน้อยมากและส่วนใหญ่กระจัดกระจายอยู่บนพื้น แม้แต่โลงศพของผู้ตายก็ยังถูกเปิดออก คุยอ่องเดินไปและเห็นศพที่ถูกฉีกเป็นชิ้นๆมีเศษผ้าห้อยอยู่บนนั้นเห็นได้ชัดว่าพวกโจรฝังศพให้ความสนใจเป็นพิเศษกับมัน มีเหรียญทองแดงบางเหรียญกระจัดกระจายอยู่ในโลงศพพวกมันคงถูกพวกโจรฝังศพทิ้งไว้เบื้องหลัง สมบัติของผู้ยิ่งใหญ่จิน คุยอ่องเห็นคำพูดบนเหรียญทองแดงเขาเลิกคิ้วและพึมพำ ฉันจำได้ว่าประเทศของขีกีถูกเรียกว่าเกรจิน เขาหยิบเหรียญทองแดงจากโลงศพและตรวจสอบอย่างละเอียด ฝีมือของเหรียญทองแดงค่อนข้างวิจิตรบรรจง และถ้อยคำบนเหรียญก็ชัดเจนมาก มันควรจะถูกสร้างขึ้นเมื่อราชวงศ์เฟื่องฟู ด้านหน้ามีคำว่า มหาสมบัติจิน และอีกด้านหนึ่งคือ ปีแรกของเจียนซิง เกรจินเป็นประเทศและเจียนซิงควรเป็นปีแห่งจักรพรรดิ ในเวลาเดียวกันคุยอ่องได้รับการแจ้งเตือนจากระบบ ยินดีด้วย คุณได้ค้นพบไอเทมที่สามารถแปลงเป็นสกุลเงินได้ คุณต้องการแปลงทันทีหรือไม่ เขาเงียบไปครู่หนึ่งแล้วพยักหน้า แปลง ในเวลาต่อมาคุยอ่องเห็นว่าเครื่องเคลือบหยกเครื่องประดับโลงศพและเหรียญทองแดงที่กระจัดกระจายอยู่ในโลงศพทั้งหมดสว่างขึ้นด้วยแสงสีเงินจางๆ อินเทออไรเฟสสกุลเงินของคุยอ่องเพิ่มขึ้น สกุลเงินบวกสองศูนย์แพ็กเกจอัปเกรดอยู่ห่างออกไปเพียงเจ็ดสิบเก้าเหรียญเท่านั้น มุมริมฝีปากของคุยอ่องโค้งงอเล็กน้อยในขณะที่เขาแสดงออกถึงความสุขความรู้สึกของการได้รับบางสิ่งบางอย่างนั้นยอดเยี่ยมเสมอ ในเวลาเดียวกันเขายังสงสัยว่าระบบกำลังใช้อะไรตัดสินมูลค่าของไอเทมสำหรับการแปลง จากการเปลี่ยนแปลงทั้งสองครั้งนี้ ดูเหมือนว่าทั้งสองเป็นวัตถุที่มีร่องรอยการสร้างมนุษย์ นอกจากนี้หลังจากแปลงแล้วไอเทมเองก็ไม่เปลี่ยนแปลงเลย คุยอ่องมองไปรอบๆและพูดว่า มีการแปลงเหรียญทองแดงจำนวนน้อยที่สุดและตัวเลขนั้นแทบจะไม่สำคัญเลยโลงศพและแผ่นหินก็มีจำนวนน้อยมากเช่นกันหยกและเครื่องลายครามเป็นเรื่องธรรมดาที่สุดยิ่งพวกเขามีความประณีตมากเท่าไหร่สกุลเงินก็จะยิ่งได้รับผลตอบแทนมากขึ้นเท่านั้นเป็นไปได้ไหมว่าขึ้นอยู่กับระดับฝีมือ ตอนนี้เขาไม่แน่ใจเขาทำได้แค่คาดเดามูลค่าของไอเทมตามจำนวนสุดท้ายเท่านั้น ในที่สุดเขามองดูเหรียญทองแดงในมือและสังเกตคำที่อยู่บนเหรียญ สุดยอดจิน สิ่งนี้ทำให้คุยอ่องคิดอะไรบางอย่าง ระบบโลกนี้คือโลกของเจียงขีกีใช่ไหม โพสต์ที่เคารพ ช่วงเริ่มต้นของคุณหมดลงแล้วโปรดชาร์จและอัปเกรดเป็นแพ็กเกจการฝึกฝนรอบด้าน ระบบจะปกป้องเส้นทางของคุณสู่ความเป็นอมตะต่อไป หน้าเงิน คุยอ่องสาปแช่งในใจแล้วเขาก็เก็บเหรียญทองแดงและออกจากสุสานนี้ อย่างไรก็ตามเขาไม่ได้กลับขึ้นสู่ผิวน้ำและไม่จมลงไปอีก เขายังคงใช้เทคนิค Earth Repelling ต่อไปเพื่อเดินเตร่ใต้ดินเพื่อค้นหาหลุมฝังศพเพิ่มเติม แม้ว่าเขาจะไม่ทราบกฎเฉพาะของการแปลงสกุลเงินของระบบแต่อย่างน้อยเขาก็สามารถยืนยันได้ว่าสิ่งของฝังศพสามารถแปลงได้ สิ่งสำคัญที่สุดของเขาคือการหาหลุมฝังศพอีก สองสาม หลุมและรวบรวมเหรียญที่จำเป็นในการอัปเกรดแพ็กเกจ ใต้ป่าทึบนี้ดูเหมือนจะมีหลุมศพอยู่กลุ่มหนึ่ง ใช้เวลาไม่นานคุยอ่องเพื่อค้นหาสุสานโบราณห้าแห่งแต่สามแห่งถูกคว่ำโดยผู้บุกรุกสุสานโดยเหลือเพียงไม่กี่แห่งที่ไม่บุบสลาย เขาแปลงเพียงสามสิบเหรียญเท่านั้น หลุมศพทั้งห้าหลุมรวมกันได้เพียงสิบเหรียญซึ่งมากกว่าหลุมแรกที่เขาพบ โชคดีที่มีหลุมศพมากมายที่นี่ คุยอ่องพบหลุมฝังศพอีกเจ็ดหลุมอย่างรวดเร็ว สกุลเงินบวก ศูนย์จุดสาม สกุลเงินบวก หนึ่งจุดห้า สกุลเงินบวก ศูนย์จุดสอง currency บวก ศูนย์จุดห้า currency บวก ยี่สิบเอ็ดจุดสาม แม้ว่าสุสานส่วนใหญ่จะถูกบุกแล้ว แต่ก็ยังมีบางส่วนเหลืออยู่ในที่สุดคุยอ่องก็เก็บออมได้กว่า แปดสิบ เหรียญเขาใกล้จะได้รับแพ็กเกจที่อัปเกรดแล้ว หลังจากค้นหามาระยะหนึ่ง คุยอ่องพบหลุมฝังศพอีกแห่งที่มีขนาดพอสมควร จากสิ่งของนอกหลุมฝังศพเขาได้แปลงอีก ศูนย์จุดห้า เหรียญ เมื่อเขาเข้าไปเขาพบว่าขนาดของหลุมฝังศพจำนวนสิ่งของฝังศพและความหายากของห้องฝังศพนั้นเกินกว่าสุสานทั้งหมดที่เขาบุกค้นมาก่อนหน้านี้ เขายังพบหนังสือและตราประทับมากมายในหลุมฝังศพ ที่สำคัญที่สุดมันไม่เคยเจอผู้บุกรุกสุสานมาก่อน แรงคุยอ่องสั่งระบบ สกุลเงินบวกห้าแปด ผลกำไรเป็นที่น่าอัศจรรย์ เจ้าของสุสานแห่งนี้ย่อมเป็นผู้ที่มีสถานะสูงมากอย่างแน่นอนเมื่อเขายังมีชีวิตอยู่บางทีอาจจะเป็นขุนนางด้วยซ้ำ อย่างไรก็ตามแม้จะมีลักษณะเช่นนี้ผู้ตายก็ยังไม่ได้รับการคุ้มครองพิเศษใดๆในหลุมฝังศพ มีเพียงกับดักบางอย่างเท่านั้น สิ่งนี้ทำให้คุยอ่องรู้สึกงงงวยเล็กน้อย กับดักธรรมดาธรรมดาดังกล่าวจะมีผลกระทบต่อผู้ฝึกฝนที่ทรงพลังอย่างไร มาดูกันว่าหนังสือเหล่านี้เขียนว่าอะไร คุยอ่องเดินไปที่ชั้นหนังสือ บูม ในขณะนี้คุยอ่องก็ได้ยินเสียงระเบิดจากภายนอก ห้องฝังศพสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง และไม้ไผ่ที่หล่นบนชั้นหนังสือก็ตกลงมา จากนั้นเสียงหัวเราะดังมาจากข้างนอก มันเปิด มันเปิด ฮ่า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  พี่น้องดู เรารวย นี่คือสุสานของคิงแอลยูจริงๆ พวกเรารวย บทที่ ยี่สิบสอง มนุษย์จุดเทียนผีเป่าแสง สาวกางมีอายุ สามสิบหก ปีในปีนี้ เขาเกิดในเขตปิงยังของจังหวัดเกรจิน เอสวันโลเมลเทนในช่วงอายุยังน้อยเขาเคยทำงานเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุในเหมือง และรับผิดชอบในการผลิตดินปืนและงานระเบิดในเหมือง ต่อมาผู้ว่าการเทศมณฑลสวันโลเมลเทนได้กบฏและนำช่างฝีมือทั้งหมดในจัตุรัสมาร่วมกับเขา เขาใช้ประโยชน์จากความโกลาหลและหลบหนี เมื่อสามปีที่แล้วสาวกางไปอยู่ที่จู่เฮเคาน์ตี้ เนื่องจากเขามีประสบการณ์ในการผสมดินปืนและปรุงระเบิด เขาจึงได้รับคัดเลือกจากกลุ่มโจรที่หลุมฝังศพและเริ่มทำธุรกิจที่ร่มรื่นเพื่อเงิน ในขั้นต้นเขารู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นอันตรายต่อศีลธรรมของเขา และเขารู้สึกต่อต้านเล็กน้อย อย่างไรก็ตามเมื่อจำนวนงานที่โจรกรรมทำเสร็จเพิ่มขึ้น เงินออมของเขาก็เพิ่มขึ้นเช่นกัน เนื่องจากทักษะเฉพาะตัวของเขาเขาจึงกลายเป็นผู้บังคับบัญชาอันดับสองของแก๊งโจรหลุมฝังศพอย่างรวดเร็วและค่อยๆเสพติดความตื่นเต้นของการโจรกรรมหลุมฝังศพ ด้วยสินค้าที่ถูกขโมยไปที่เขาได้รับจากการขายสินค้าจากงานการจู่โจมหลุมฝังศพของเขาสาวกางสามารถซื้อบ้านหลังใหญ่ในเมืองได้ในเวลาเพียงหนึ่งปี เขาแต่งงานและมีลูกเขายังพาแม่เฒ่าของเขามาจากเขตภูเขานกนางแอ่นที่วุ่นวายเพื่อสนับสนุนเธอ ในโลกที่วุ่นวายนี้ชีวิตของจ่าววงสามารถพูดได้แล้วว่าสวยงามมาก ดังนั้นเขาจึงคิดที่จะล้างมือออกจากธุรกิจนี้มากกว่าหนึ่งครั้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่ลูกชายของเขาเกิดและแม่ของเขาถูกพามา ความคิดนี้ยิ่งแข็งแกร่งขึ้นน่าเสียดายที่หัวหน้ากลุ่มโจรและคนอื่นๆไม่ยอมปล่อยเขาไป มีกฎอยู่ในเกรทจินฆ่าโจรที่หลุมฝังศพทั้งหมดอย่างไร้ความปราณี บรรดาผู้ที่กล้าทำเช่นนี้ล้วนเป็นพวกนอกกฎหมายโดยไม่มีข้อยกเว้น ตราบใดที่จ่าวอกวงกล้าที่จะถอยออกมาแม้ว่าเขาจะพูดถึงมันเพียงครั้งเดียวเขาก็อาจจะกลายเป็นศพในวันรุ่งขึ้น แต่เมื่อสามวันก่อนราชาหัวขโมยวังบาได้รวบรวมพี่น้องของเขาทั้งหมดและบอกอะไรบางอย่างกับพวกเขา หวางปากล่าวว่าหลังจากการเฝ้าสังเกตอย่างระมัดระวังมาหลายปีเขาได้ค้นพบที่ตั้งของสุสานกษัตริย์ลู่แล้ว ตราบใดที่พวกเขาสามารถทำงานนี้เสร็จพวกเขาจะไม่ต้องกังวลอะไรไปตลอดชีวิตพวกเขายังสามารถล้างมือออกจากธุรกิจได้พวกเขาจะไม่ต้องเสี่ยงกับการปล้นสุสานอีกต่อไป สิ่งนี้ทำให้ทุกคนประทับใจรวมทั้งจ่าวอกวงคิงลู่นี่คือหลุมศพของราชาแห่งภูมิภาคเขาได้รับมอบดินแดนแห่งการก่อตั้งเกรทจินและประเทศของ แอล ยู เป็นดินแดนที่เจริญรุ่งเรืองของฝังศพในสุสานของราชาลู่นั้นประเมินค่าไม่ได้อย่างแน่นอนความร่ำรวยภายในอาจเกินจำนวนเงินที่พวกเขาได้รับจากงานขโมยหลุมฝังศพทั้งหมดที่พวกเขาเคยทำในอดีตทุกคนจึงยอมหลังจากงานเลี้ยงไวน์และเนื้ออย่างมากมายหวังปาและจ่าวอกวงก็พาเพื่อนๆของพวกเขาออกไปทั้งหมดเจ็ดคนพร้อมอุปกรณ์ครบครันโดยใช้ประโยชน์จากคืนนั้นพวกเขามาที่ป่าแห่งนี้ซึ่งอยู่ห่างจากจูเฮเคาน์ตี้มากกว่าสิบลี้ เป็นหนึ่งร้อยสิบบูมหลังจากการระเบิดอันดังประตูหินขนาดใหญ่ก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าพวกเขาในที่สุด เนื่องจากการระเบิดอย่างรุนแรงรอยร้าวจึงปรากฏขึ้นที่ประตูหิน เจ้ากวงยืนอยู่ด้านหลังกลุ่มและพยักหน้าด้วยรอยยิ้ม เขาไม่ใช่คนที่เคยใช้ระเบิดเพื่อระเบิดทางเดินไปยังหลุมฝังศพแต่เขาพอใจมากกับพลังของระเบิดที่เขาเตรียมไว้ในครั้งนี้ จากประสบการณ์ที่ผ่านมาตราบใดที่มีรอยร้าวปรากฏขึ้นที่ประตูหินกลไกในหลุมฝังศพจะได้รับความเสียหายอย่างมากและเพิ่มโอกาสในการอยู่รอด เมื่อพิจารณาจากขนาดของรอยแตกแล้วไม่น่าจะทำให้สมบัติที่ฝังไว้เสียหาย ฮ่าฮ่าฮ่าระเบิดของเซคันโบรเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆแวงบ่าหัวเราะเสียงดังและหันไปหาสาวกางตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแม่ของเธอคือแม่ของฉันภรรยาและลูกของคุณคือครอบครัวของฉันตราบใดที่เราอยู่ในเขตกวางยักษ์เราจะไม่ปล่อยให้พวกเขาได้รับความคับข้องใจใดๆฮ่าฮ่าขอบคุณพี่ใหญ่สาวกางกำหมัดของเขาและยิ้ม ตอนนี้เขายังคงพึ่งพาเจ้านายของเขาเขาต้องการได้มากกว่านี้หลังจากงานนี้ดังนั้นโดยธรรมชาติแล้วเขาจะไม่ทำให้เจ้านายนี้ขุ่นเคือง อย่างไรก็ตามเขามีความรู้สึกว่าสิ่งที่หวังปาเพิ่งพูดนั้นฟังดูแปลกๆเล็กน้อย พี่ใหญ่พี่รองเรามาเปิดประตูสุสานกันเร็วและดูว่ามีสมบัติอะไรอยู่ข้างในใช่ใช่มาทำกันเร็วเมื่อเร็วๆนี้สาวกหนุ่มสาวจำนวนมากจากนิกายการต่อสู้ได้ออกจากเมืองเคาน์ตี้พวกเขาชอบที่จะมีจมูกยาวการระเบิดเมื่อกี้ดังไปหน่อยเราควรค้นหาอย่างรวดเร็วนี่คือหลุมฝังศพของคิงแอลยูฮ่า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 ทุกคนเริ่มพูดคุยกันขณะที่พวกเขาทำงานร่วมกันเพื่อผลักประตูหินให้เปิดออก พวกเขาทั้งหมดมีฝีมือในศิลปะการต่อสู้ด้วยความพยายามร่วมกันของทั้งห้าคนพวกเขาจึงรีบย้ายประตูหินของสุสานกษัตริย์ลูกซึ่งมีน้ำหนักหลายพันตัวในช่องว่างที่กว้างพอสำหรับคนสองคน ห้าห้าเปิดแล้วมันเปิดสมบัติอยู่ตรงหน้าหนึ่งในนั้นส่งเสียงเชียร์รู้สึกราวกับว่ามีภูเขาทองและเงินอยู่ตรงหน้าเขาเขารีบวิ่งผ่านช่องว่างไอ้บ้าอย่าคิดที่จะฉวยทุกอย่างเพื่อตัวเองรอพ่อคนนี้อีกสองคนวิ่งเข้ามาด้วยแวงบ่าและสาวกางไม่รีบร้อนที่จะเข้าไป นี่คือกฎของพวกเขาน้องชายจะเข้าไปก่อนในขณะที่ผู้นำทั้งสองจะเข้ามาในภายหลัง หลังจากที่สามคนที่อยู่ข้างหน้าเข้ามาทั้งสองคนก็หยิบตะเกียงออกมาและจุดเทียนข้างในก่อนที่จะเดินเข้าไปในอุโมงค์อย่างช้าๆหลุมฝังศพของคิงแอลยูนั้นงดงามมากมันถูกสร้างขึ้นจริงตามสไตล์ของทรัพย์สินของคิงแอลยูเมื่อเขายังมีชีวิตอยู่ แม้แต่โจรที่มีประสบการณ์อย่างแวงบ่าและสาวกางก็รู้สึกทึ่ง ทุกย่างก้าวของพวกเขาสามารถเห็นสมบัติที่ทำให้พวกเขาตกตะลึง ให้ตายเถอะห้องเก็บสมบัติมันเป็นห้องเก็บสมบัติจริงๆตาของแวงบ่าเป็นประกายและแม้แต่เสียงของเขาก็สั่นเล็กน้อยเขายิ้มอย่างไม่รู้ตัวและพูดว่าของฉันมันเป็นของฉันทั้งหมดของเราเจ้ากวงที่เดินอยู่ข้างๆเขาขมวดคิ้วเล็กน้อยเขารู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติกับวังบาในวันนี้เขาดูตื่นเต้นมากเกินไป เขายังตระหนักว่าไม่มีเสียงอยู่ข้างหน้าอีกต่อไป เด็กเหลือขอทั้งสามดูเหมือนจะรู้วิธีปล้นอย่างเงียบๆทุกครั้งจะทำให้สุสานมีเสียงดังเหมือนตลาดสด เกิดอะไรขึ้น วังบาก็ดูเหมือนจะงงงวยเช่นกัน เขามองไปที่สาวกังข้างๆเขาและคิดกับตัวเองว่ามันไม่ควรเป็นเวลา ยัง เพียงแค่นั้น อะ ผี ผี วิ่ง จู่ๆก็มีเสียงกรีดร้องอันน่าสะพรึงกลัวดังมาจากด้านหน้า ทันทีหลังจากนั้นร่างสามร่างวิ่งออกจากหลุมฝังศพราวกับว่าพวกเขากำลังวิ่งหนีเอาชีวิตรอด ใบหน้าของพวกเขาซีดเผือดราวกับว่าพวกเขาหวาดกลัวอย่างมากเกิดอะไรขึ้น วังบาตะโกนว่า อย่า วิ่ง ผีอะไร จาวอกวงตื่นตัวทันทีและหยิบกีบลาสีดำออกจากกระเป๋าหน้าอกของเขา ในชั่วพริบตาทั้งสามคนก็มาถึงก่อนทั้งสอง พี่ชาย พี่ชายคนที่สอง เร็ว ทั้งสามคนอยากจะตะโกนแต่เสียงของพวกเขาหยุดลงกระทันหัน ร่างกายของพวกเขากระตุกอย่างรุนแรง และพวกเขาก็เสียชีวิตจากเลือดออกจากรูรับแสงทั้งเจ็ดในชั่วพริบตา ดวงตา เมื่อเจ้ากวงเห็นฉากนี้เขารู้สึกเหมือนกับว่าหนังศีรษะของเขากำลังจะระเบิดออกด้วยความกลัว เขารีบมองไปที่แวงบ่าข้างๆเขา พี่ใหญ่ทำไมเราไม่ อย่างไรก็ตามก่อนที่เขาจะพูดจบจู่ๆเขาก็รู้สึกเวียนหัวและร่างกายของเขาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดอย่างรุนแรง เขาสัมผัสได้ถึงความรู้สึกอบอุ่นที่มาจากตา หูปากจมูกและปากทั้งเจ็ดของเขาเขาน่าจะมีเลือดออกเลือดไหลออกจากช่องเปิดทั้งเจ็ด คุณ ดวงตาของสาวกังเบิกกว้างในขณะที่เขาจ้องไปที่แวงบ่าด้วยความไม่เชื่อดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความโกรธและความเกลียดชัง เฮ้พี่ชายไปอย่างสงบเถอะหวางป้าหันไปมองเขาดวงตาของเขาหรี่ลงเล็กน้อยในขณะที่เขาเยาะเย้ยทุกอย่างที่นี่ควรจะเป็นของฉันตั้งแต่แรก จีโกสอสาวกังอุทานออกมาทันทีสายตาของเขาจับจ้องไปที่บริเวณด้านหลังแวงบ่า ผีบ้าอะไร โลกนี้ไม่มีของแบบนั้น แวงบ่าได้บุกเข้าไปในหลุมฝังศพนับไม่ถ้วนมาก่อน เขาไม่เชื่อในการมีอยู่ของสิ่งเลวร้ายใดๆเลยขณะที่เขาล้อเลียนสาวกังเขาหันกลับมามอง อย่างไรก็ตามฉากนี้ทำให้เขาหยุดนิ่งราวกับว่าเขาถูกฟ้าผ่าตรงจุดนั้น เขาเห็นเด็กหนุ่มสวมเสื้อผ้าแปลกๆเดินช้าๆออกจากหลุมฝังศพที่มืดมนและมืดมิดเดินเข้ามาหาเขาทีละก้าว บุคคลหนึ่ง มีคนอยู่ข้างในจริงๆ ในหลุมฝังศพของกษัตริย์ลู่ซึ่งถูกผนึกมานานกว่าร้อยปี แท้จริงแล้วมีบุคคลที่หกอยู่ข้างพวกเขา หู ในขณะนี้สายลมพัดมาจากภายในอุโมงค์ หวังปาตกใจเมื่อพบว่าเทียนในตะเกียงของเขาถูกเป่าออกไป ผู้ชายจุดเทียน ผีดับไฟ ไม่ อย่าเข้ามา แวงบ่ากลัวมากจนหน้าซีดและเขาก็ร้องออกมาด้วยความกลัวสุดขีด ในขณะนี้เขารู้สึกว่ามีบางอย่างระเบิดอยู่ในหัวของเขา ความรู้สึกกลัวที่อธิบายไม่ได้ก็ล้นออกมาทันที บทที่ ยี่สิบสาม เสียนเทียนเหลี่ยมจุดสูงสุดของโลกผักอีลินติ คุยอ่องค่อยๆเข้าหาโจรหลุมฝังศพด้วยความสนใจในสายตาของเขา เมื่อไปถึงขั้นสำเร็จสูงสุดของขอบเขตแกนทองคำประสาทสัมผัสทั้งห้าของเขาเฉียบคมมาก แม้ว่าเขาจะอยู่ในห้องชั้นในสุดของหลุมฝังศพแต่เขาก็ยังได้ยินเสียงจากภายนอกได้ชัดเจน เขาสามารถบอกได้ว่าพี่ใหญ่คนนี้อาจจะพยายามฆ่าเพื่อนของเขาเพื่อผลประโยชน์ พี่ใหญ่คนนี้ได้ให้ยาพิษแก่ผู้อื่นอย่างช้าๆ เมื่อถึงเวลาที่หลุมฝังศพถูกเปิดออกพิษก็จะออกฤทธิ์และเขาสามารถเอาสมบัติไปเองได้ อย่างไรก็ตามเขารู้สึกสับสนเล็กน้อย ทำไมคนธรรมดาถึงกล้าปล้นสุสาน พวกเขาไม่กลัวที่จะขุดสิ่งที่เป็นลางร้ายเช่นสัตว์ประหลาดขนแดงหรือไม่ แม้ว่าหวังป้าและคนอื่นๆจะมีความสามารถในการต่อสู้และแข็งแกร่งกว่าคนทั่วไปมาก พวกเขาก็ยังเป็นคนธรรมดาในสายตาของชุยอิงอ อา ฉันจะสู้กับนาย ในขณะนี้แวงบ่าดูเหมือนจะกลัวอย่างโง่เขลาเผชิญหน้ากับคุยอ่องที่เดินผ่านไปทีละก้าวจริงๆแล้วเขาไม่ได้วิ่งหนี แต่เขาดึงมีดสั้นที่เอวออกมาแล้วพุ่งตรงไปที่คุยอ่องเขายกดาบสั้นขึ้นเหนือศีรษะของเขาและฟันอย่างรุนแรงที่หัวของคุยอ่อง จิตสำนึกของสาวกลางเบลอแล้วและเขาใกล้จะถึงตายแล้วเมื่อเขาเห็นฉากนี้เขายังตะลึงกับความบ้าคลั่งของหวังป้า อย่างไรก็ตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อไปทำให้เขากลัวจนตัวสั่นทำให้สติของเขาชัดเจนขึ้นมากในทันที และเขาก็ใกล้จะฟื้นคืนสติแล้ว ผีไม่หลบเมื่อต้องเผชิญกับมีดแอร์มอเชเทของหวังป้ากลับสูดหายใจเข้าลึกๆแล้วหายใจออก บูม ทันใดนั้นระเบิดดังสนั่นก็ดังขึ้นในวังหลุมฝังศพขนาดใหญ่ และจากนั้นก็มีพายุทอร์นาโดปรากฏขึ้นกวาดหวังปาเข้าไปโดยตรงและบดขยี้เขาให้เป็นผงทันที ไม่เหลือเนื้อแม้แต่ชิ้นเดียว เขากลายเป็นเถ้าถ่านทันที สาวกังตกตะลึงอย่างสมบูรณ์เขาเกือบจะคิดว่านี่เป็นภาพลวงตาที่จิตใจของเขาสร้างขึ้นก่อนที่เขาจะตาย จะมีใครในโลกนี้ที่สามารถเป่าคนที่มีชีวิตให้เป็นเถ้าถ่านได้ด้วยลมหายใจเพียงครั้งเดียว แม้แต่ผู้ที่เรียกว่าอมตะผู้เฒ่าและผู้เฒ่าแห่งโลกแห่งพินัยกรรมก็ไม่สามารถทำได้ ผีทั้งหมดน่าทึ่งมากเหรอ แต่จาวอกวงไม่มีเวลาคิดเรื่องนี้ เขาเห็นผีเดินมาหาเขาหลังจากเป่าเผด็จการในลมหายใจเดียว เมื่อเผชิญกับสถานการณ์นี้สาวกางซึ่งมีเลือดไหลออกจากช่องปากทั้งเจ็ดของเขาพร้อมที่จะตาย คุณมีคำพูดสุดท้ายหรือไม่ คุยออกมาก่อนสาวกางและมองไปที่ผู้บุกรุกสุสานอย่างสงบ ในขณะนี้ร่างกายของสาวกางถูกพิษกัดกร่อนและเขากำลังจะตาย แน่นอนคุยอ่องมีวิธีรักษาเขาเขาเพียงต้องการใช้พลังแห่งธรรมหมุนเวียนหนึ่งรอบในร่างกายของบุคคลนี้เพื่อขจัดพิษทั้งหมดในร่างกายของเขา แต่เขาไม่มีความสนใจที่จะทำเช่นนั้น ก่อนที่จะทราบสถานการณ์ของโลกนี้ การช่วยชีวิตคนแปลกหน้าโดยไม่ได้ตั้งใจไม่ใช่ทางเลือกที่ดี มันอาจจะทำให้เขาเดือดร้อนโดยไม่จำเป็น อย่างไรก็ตามนี่ไม่ใช่พื้นที่สำหรับผู้เริ่มต้น คุณเป็นคนนะไม่ใช่ผี รูปลักษณ์ของการตระหนักรู้ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของสาวกางจากนั้นเขาก็ตกใจมาก คุณเป็นมนุษย์มนุษย์จะมีพละกำลังอันทรงพลังเช่นนี้ได้อย่างไร คุณฝึกฝนเพื่อเป็นอมตะหรือไม่ ความผันผวนทางอารมณ์ที่รุนแรงทำให้อาการเลือดออกของเขาแย่ลง เขารีบพูดว่าคุณช่วยดูแลแม่และภรรยาของฉันให้ฉันได้ไหม ฉันสามารถให้เงินคุณเป็นจำนวนมาก เงินจำนวนมาก แม่และภรรยาเก่าของเขาคือความกังวลเดียวของเขาในโลกนี้ คุยอ่องไม่ได้เคลื่อนไหวสาวกังตื่นตระหนกและพูดว่าฉันฉันยังมีคู่มือศิลปะการต่อสู้ มันคือศิลปะดาบทานตะวันที่ครอบงำโลกนักสู้เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วตราบใดที่คุณสัญญากับฉันฉันจะบอกคุณว่าคู่มือนี้อยู่ที่ไหนไอไอคุยอ่องขมวดคิ้วด้วยความคิดเขาจึงแอบปล่อยร่องรอยของพลังแห่งธรรมะทำให้ชีวิตของจาวอกวงมีเสถียรภาพชั่วคราว เขาถามว่าศิลปะดาบทานตะวันนี้ทรงพลังแค่ไหน คุณไม่รู้เกี่ยวกับศิลปะดาบดอกทานตะวันจริงๆเหรอสาวกังตกตะลึงเมื่อได้ยินเช่นนั้น บอกฉัน คุยอ่องยิ้ม เป็นไปได้ยังไง สาวกังมองไปที่คุยอ่องด้วยความไม่เชื่อ เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วลินนันตูซึ่งแต่เดิมเป็นเพียงคนรับใช้ของบริษัทคุ้มกัน ได้รับศิลปะดาบดอกทานตะวันโดยบังเอิญและกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญระดับสูงในเวลาเพียงสามปีสิบปีต่อมาเขาใช้โอกาสนี้เพื่อก้าวไปสู่อาณาจักรเสียนเทียนแสงดาบของเขาผ่านพ้นไม่ได้และแม้แต่เกราะเหล็กก็ไม่สามารถต้านทานดาบของเขาได้เพียงครั้งเดียว ครั้งหนึ่งเขาเคยขับไล่กองกำลังรวมของผู้นำนิกายของนิกายขนาดใหญ่หลายแห่งเพียงลำพังและแม้กระทั่งบังคับกองทหารม้าหลายร้อยนายจากราชสำนักอิมพีเรียลกลับคืนมา นับแต่นั้นมาเขาได้ครอบครองโลกแห่งการต่อสู้ด้วยความสำเร็จที่เกินจริงของลินนันตูศิลปะดาบดอกทานตะวันจึงเป็นเทคนิคศิลปะการต่อสู้ที่มีชื่อเสียงระดับโลกอยู่แล้ว ต่อมาลินนันตูถูกฆ่าตายและไม่พบศิลปะซอสซอสของดอกทานตะวันอย่างไรก็ตามในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาข่าวใดๆเกี่ยวกับเรื่องนี้จะทำให้เกิดการนองเลือด มีใครบางคนในโลกนี้ที่ไม่รู้จักวิชาดาบทานตะวันสาวกังไม่สามารถเข้าใจได้ในความตื่นตระหนกและสับสนเขาไม่ได้สังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงในร่างกายของเขาอาณาจักรเสียนเทียนครอบครองโลกผักอีลินติกการแสดงออกบนใบหน้าของคุยอ่องเปลี่ยนไปอย่างมากในขณะที่เขาถามอีกครั้งถ้าใครสามารถครองโลกผักอีลินติกได้ที่เสียนเทียนเหรียญแล้วอะไรที่อยู่เหนืออาณาจักรเสียนเทียนเหนืออาณาจักรเสียนเทียนสาวกังดูเหมือนจะสับสนเล็กน้อยกับคำถามเขาตกตะลึงครู่หนึ่งและถามด้วยความสงสัยมีอาณาจักรเหนืออาณาจักรเสียนเทียนหรือไม่ฉันฉันไม่เคยได้ยินเรื่องนี้เลยคุณเคยได้ยินเกี่ยวกับอาณาจักรเทพและอาณาจักรอมตะของมนุษย์หรือไม่คุยอ่องถามอีกครั้งนั่นคืออะไรอมตะในหนังสือจาวอกวงยิ่งสับสนมากขึ้นเขาไม่เข้าใจว่าผู้มีอำนาจตรงหน้าเขาต้องการจะถามอะไรคำถามที่เขาถามนั้นแปลกมากเฮนั่นไม่ถูกต้องฉันทำไมฉันคือในเวลานี้ในที่สุดเขาก็ค้นพบความเปลี่ยนแปลงในสภาพร่างกายของเขาความเจ็บปวดในร่างกายของเขาหายไปและจิตใจที่งุนงงของเขาก็กลับมาเป็นปกติในขณะนี้เขารู้สึกว่าอาการของเขาดีขึ้นอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อนเป็นไปได้ยังไงนั่นคือพิษที่ไม่มีใครเทียบได้ของโลกแห่งพิฆาตผงมรณะทั้งเจ็ดหลังจากที่รู้ว่าเขาถูกวางยาพิษสาวกางก็ตระหนักว่าเขาได้รับพิษอะไรตามสภาพร่างกายของเขา ว่ากันว่าแม้แต่อมตะก็ยังพบว่ามันยากที่จะช่วยคนที่ถูกพิษจากมัน พวกเขาทำได้เพียงรอความตาย ไม่มีข้อยกเว้น ฉันจะแก้พิษได้อย่างไรโดยไม่มีเหตุผล มันอาจจะเป็นใบหน้าของสาวกังเต็มไปด้วยความไม่เชื่อเขารีบเงยหน้าขึ้นมองคุยอ่องแต่สิ่งที่เขาเห็นคือสุสานมืด เยาวชนที่เหมือนอมตะเมื่อก่อนได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยแล้ว ถ้าคุณอยากดูแลภรรยาและแม่ของคุณจงทำด้วยตัวเองฉันไม่มีเวลา เสียงของคุยอ่องลอยมาจากนอกหลุมฝังศพฟังดูเหมือนเสียงสวรรค์ กระหน่ำสาวกังคุกเข่าลงบนพื้นโดยตรงและโค้งงอไปทางด้านนอกของหลุมฝังศพด้วยความเคารพ ขอบคุณที่ช่วยชีวิตข้าอมตะ ต่อจากนี้ไปจะสะสมกรรมดีทำความดีไว้แน่นอน ฉันจะทำงานเพื่อประโยชน์ของภูมิภาคและตอบแทนความเมตตาของคุณ คุยอ่องไม่จำเป็นต้องยกนิ้วขึ้นเพื่อกำจัดพิษร้ายแรงในโลกศิลปะการต่อสู้ มันเทียบเท่ากับความพยายามในการหายใจออกให้กับเขา หลังจากที่เขาออกจากหลุมฝังศพเขาก็นึกถึงคำพูดของจาวอกวงและสูดหายใจเข้าลึกๆระบบ นี่คืออาณาจักรอมตะระดับสูงจริงๆ หรือ ทำไมฉันถึงรู้สึกว่านี่เป็นเพียง ดับเบิลยู ซี World ปกติ โพสต์ที่เคารพ ช่วงเริ่มต้นของคุณหมดลงแล้วโปรดชาร์จและอัปเกรดเป็นแพ็กเกจการฝึกฝนรอบด้าน ระบบจะปกป้องเส้นทางของคุณสู่ความเป็นอมตะต่อไป ฉียอเอ้ย ค่าใช้จ่าย บทที่ ยี่สิบสี่ Paywall คืออะไร สกุลเงิน บวก เก้าสิบเก้า ยินดีด้วย การซื้อสำเร็จ ยินดีต้อนรับสู่แพ็กเกจ Omnipotent Immortal Cultivation ระบบจะให้บริการคุณด้วยใจจริงและปกป้องเส้นทางสู่ความเป็นอมตะของคุณ ระบบการต่ออายุสวัสดิการได้รับการเปิดใช้งานและอัปเกรดแล้ว โปรดตรวจสอบรายละเอียด หลังจากที่คุยอ่องสั่งให้เติมเงินระบบจะทำการอัปเกรดแพ็กเกจอย่างรวดเร็ว เร็วกว่าการอัปเกรดระบบครั้งก่อนหลายเท่า นี่คือโลกของ ดับเบิลยู ซี เหรอคุยอ่องไม่รีบร้อนที่จะตรวจสอบรายละเอียดของประโยชน์ของระบบและถามต่อ สวัสดีเจ้าภาพที่นับถือ หลังจากการตรวจสอบเราสามารถยืนยันได้ว่านี่คือการอวกาศของนักรบอมตะระดับสูง มีสิ่งมีชีวิตมากมายในจักรวาลราชาอมตะและสัตว์ดุร้ายมากมายนับไม่ถ้วน มันไม่ใช่โลก ดับเบิลยู ซี ที่คุณกล่าวถึง ในที่สุดระบบก็ตอบกลับ ตามที่คาดไว้เขาต้องจ่ายเพื่อให้ได้คำตอบ แต่คำตอบนี้ทำให้คุยอ่องงงงวย หากนี่เป็นมิติเวลาอวกาศของนักรบอมตะระดับสูงจริงๆ จะมีสถานการณ์ที่ใครคนหนึ่งสามารถครองโลกผักอีลินติกในอาณาจักรเสียนเทียนได้อย่างไรยิ่งไปกว่านั้นมันเป็นเพียงผู้เชี่ยวชาญเสียนเทียนปกติเท่านั้น เว้นแต่ว่านี่เป็นระนาบรองของ Advanced เซียนเซีย Space Time หัวใจของคุยอ่องเต้นผิดจังหวะในขณะที่เขาคิดกับตัวเองว่ามีความเป็นไปได้เช่นนั้นจริงๆ เนื่องจากการอวกาศของเซียนเซียมีสิ่งมีชีวิตนับไม่ถ้วนในจักรวาลจึงเป็นเรื่องปกติที่จะรวมระนาบรองที่ระดับ ดับเบิลยู เซีย การเดานี้ทำให้หัวใจที่ตึงเครียดของเขาผ่อนคลายลงอย่างมาก หากการคาดเดานี้เป็นจริงแสดงว่าเขาคงอยู่ยงคงกระพันอยู่ที่นี่ ในโลกที่เขาสามารถครองโลกศิลปะการต่อสู้ได้ไม่มีอะไรที่สามารถคุกคามเขาได้ อย่างไรก็ตามอาจมีผู้เชี่ยวชาญซ่อนเร้นอยู่บ้าง คุยอ่องเป็นคนที่ระมัดระวังและเขารีบควบคุมทัศนคติที่ผ่อนคลายของเขาอย่างรวดเร็ว ถ้าสถานที่นี้ยังคงเชื่อมต่อกับโลกเปคีวิงชูและที่เหลือก็หมายความว่าอาจมีคนที่คุกคามฉันได้ จากสิ่งที่เขารู้ผู้อมตะสวรรค์ของ ยี่สิบเอ็ด อาณาจักรแห่งความตายและอมตะควรเป็นผู้เชี่ยวชาญที่เทียบเท่ากับขั้นวิญญาณแรกเริ่มเหนือกว่าเขามากผู้ฝึกฝนที่ Grand Completion of the Golden Corium มาดูสถานการณ์หลังจากอัปเกรดแพ็กเกจด้วยความสามารถในการป้องกันตัวเองอย่างแท้จริงเท่านั้นที่การกระทำของฉันจะสบายขึ้นคุยอ่องเปิด Interface ระบบ ข้อมูลในนั้นเปลี่ยนไปอย่างมากอย่างแน่นอน นอกเหนือจากจำนวนสกุลเงินแล้วยังมีโปรแกรมใหม่อีก แปด โปรแกรมที่ได้รับการอัปเกรดเป็นสิทธิประโยชน์สำหรับมือใหม่ของเขา Grotto Heaven World Grotto Heaven อิสระที่มีการป้องกันอย่างสมบูรณ์ มันมีกฎทั้งหมดของโลกมนุษย์ปิดกั้นประสาทสัมผัสภายนอกทั้งหมดคุณจะไม่ถูกทำร้ายที่นี่ ราคาใช้งาน มีโอกาสเข้าถ้ำสวรรค์ห้าครั้งทุกเดือน ครั้งละหนึ่งวันคะแนนที่ต้องเข้าถ้ำสวรรค์จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจากหนึ่งร้อยคะแนนเป็น หนึ่งพัน คะแนนเป็น หนึ่งหมื่น คะแนนถึง หนึ่งแสน คะแนน พระตำหนักดาววังที่แปลงร่างได้ตามใจชอบจะวางที่ไหนก็ได้จะใหญ่หรือเล็กอย่างมากที่สุดก็ครอบคลุมพื้นที่หนึ่งหมื่นหมู่ นอกจากนี้ยังมีเครื่องใช้ในครัวเรือนและสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเพื่อการเพาะปลูก ราคาใช้งาน หนึ่งพัน คะแนนต่อวัน ทุ่งสมุนไพรรากวิญญาณ ทุกเดือนมันจะผลิตพืชผลและยาอายุวัฒนะและสมุนไพรอมตะทุกชนิดโดยอัตโนมัติ คุณสามารถระบุพืชที่จะผลิตในเดือนหน้า ราคากำหนดเอง หนึ่งพัน คะแนนต่อการใช้งาน สตรองแมนผ้าพันคอเหลือง อัปเกรดได้ ชายที่แข็งแกร่งตัวเหลืองที่มีพลังดัมมีค่อนข้างต่ำเทียบเท่ากับผู้เชี่ยวชาญในการก่อตั้ง foundation ขั้นเริ่มต้นเก่งในการต่อสู้ระยะประชิดและสามารถร่ายคาถาธรรมะที่ค่อนข้างพื้นฐานและจะรับฟังคุณ ราคาขาย หนึ่งพัน คะแนน เสื้อคลุมดาวระดับประถมศึกษา เสื้อคลุมดาวที่มีพลังธรรมค่อนข้างอ่อนแออากาศอบอุ่นในฤดูหนาวและเย็นในฤดูร้อน สามารถขับไล่ยุงแมลงและฝุ่นละอองออกไปได้คุณสามารถเปลี่ยนสไตล์ของเสื้อผ้าได้ตามต้องการ มันสามารถทนต่อการโจมตีด้วยความแข็งแกร่งสูงสุดจากผู้ปลูกฝังระยะแรกเริ่มวิญญาณขั้นแรก ราคาขาย หนึ่งแสน คะแนน เวอร์ชันสมบูรณ์ หนึ่งพัน คะแนน เวอร์ชันภายนอก หลังจากยืนยันรูปแบบแล้วจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ราคาเช่า หนึ่งร้อย คะแนนต่อวินาที ฉบับสมบูรณ์ ดาบบินระดับประถมศึกษา อัปเกรดได้ ดาบบินที่มีพลังธรรมอ่อนแอ ความแข็งแกร่งขั้นต่ำในการใช้ดาบบินนั้นต้องใช้ระดับพลังของระดับเริ่มต้นของขอบเขตการก่อตั้งรากฐาน สามารถเพิ่มพลังของศิลปะดาบใดๆได้ สิบเปอร์เซ็นต์และเพิ่มความเร็วของ Sword Kinesis Flight ขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์มันสามารถตัดผ่าน dummy artifact ที่ต่ำกว่าระดับ Golden Core ได้ ราคาขาย หนึ่งพัน คะแนน ห้องทำสมาธิชั้นประถมศึกษา ห้องทำสมาธิที่มีพลังธรรมค่อนข้างอ่อนแอ การฝึกฝนในนั้นสามารถเพิ่มความเร็วในการฝึกฝนของคุณได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์สามารถวางไว้ในวังดาวดินแดนศักดิ์สิทธิ์เท่านั้น ราคาใช้งาน หนึ่งพัน คะแนนต่อวัน เทคนิคอมตะระดับประถมศึกษา เทคนิคการเพาะปลูกอมตะที่ค่อนข้างอ่อนแอและลึกลับ คุณสามารถพึ่งพามันเพื่อฝึกฝนขั้นตอนการเพาะปลูกขั้นพื้นฐานที่สมบูรณ์ของระดับสามเณร สามารถใช้สกุลเงินเพื่อสุ่มเดาคาถา ราคาอ่าน หนึ่งร้อย คะแนนต่อนาที ราคาที่ได้มา หนึ่งร้อย แต้มในแต่ละครั้ง เมื่อคุยอ่องเห็นเนื้อหาในส่วนนี้เขาก็ตกตะลึงใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความไม่เชื่อในขณะที่เขากัดฟันและพูดว่าเลือดบ้าอะไร เขาเกือบจะสาปแช่ง แม้หลังจากฝึกฝนมา สามร้อย ปีเขาก็ไม่สามารถรักษาความสงบได้ โดยเฉพาะเมื่อเขาเห็นข้อความว่า currency หนึ่งร้อยหนึ่ง ที่มุมด้านล่าง ไอเทมเหล่านี้เป็นรุ่นอัปเกรดของสิทธิประโยชน์สำหรับมือใหม่จริงๆ เอฟเฟกต์ดีขึ้นมากและยังมีเซอร์ไพรส์อีกมากมายอย่างไรก็ตาม paywall นั้นรุนแรงเกินไป และมันก็พยายามผูกมัดยอดขายอย่างไร้ยางอาย หากปราศจากพระตำหนักเต่าแห่งดินแดนศักดิ์สิทธิ์เราจะไม่สามารถใช้ห้องทำสมาธิได้ นี่มันไร้สาระเกินไป ราคาของเข้าสู่โลกรอสวรรค์นั้นน่ากลัวยิ่งกว่า คงจะดีถ้าเขาต้องไปเดือนละครั้งหรือสองครั้งเท่านั้น มันก็เพียงพอแล้วที่จะสะสมเงินได้มากขึ้น อย่างไรก็ตามทุกครั้งที่เขาเข้าไปมันจะเพิ่มค่าใช้จ่ายจริงถึงสิบเท่า ครั้งที่ห้าค่าธรรมเนียมเกินจริงถึงหนึ่งล้าน และเสื้อคลุมก็เกินราคาอย่างน่าขัน จริงๆ แล้วมีตัวเลือกในการขาย skin ด้วย นี่มันบ้าไปแล้ว แคลิฟอร์เนีย โชคดีที่ราคาของสตรองแมนผ้าพันคอสีเหลืองและ Flying Sword ระดับประถมศึกษานั้นไม่แพงเลย ราคาสำหรับการอ่านเทคนิคอมตะก็เป็นที่ยอมรับเช่นกัน ฉันยังสามารถได้รับคาถาธรรมะจากมัน นี่เป็นสิ่งที่ดี คุยอ่องปลอบใจตัวเองว่า นอกจากนี้ฉันสามารถเข้าไปในถ้ำสวรรค์ได้ตลอดเวลา ในที่สุดฉันก็มีความสามารถในการป้องกันตัวเอง ไม่เลวไม่เลว อย่างไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นการซื้อสตรองแมนผ้าพันคอเหลือง Flying Sword การอ่านเทคนิค Immortal การได้รับคาถาธรรมะหรือการเข้าถึงฟังก์ชันอื่นๆของระบบเราต้องสะสมสกุลเงินให้เพียงพอก่อน หนึ่งร้อย คะแนนเหล่านี้น้อยเกินไป เขาคาดเดาที่มาของการแปลงสกุลเงินสามครั้งจากสิ่งที่เขาเห็นในสุสานก่อนหน้านี้ อย่างแรกคือต้องเป็นสิ่งของที่มีร่องรอยอารยธรรม อย่างที่สองคือไอเทมควรมีประวัติจำนวนหนึ่ง และอันที่สามคือไอเทมนั้นสามารถมีได้ทั้งคู่ ท้ายที่สุดของฝังศพในสุสานก็มีลักษณะเหล่านี้ อย่างไรก็ตามการค้นหาสุสานเป็นเพียงมาตรการชั่วคราว เป็นการดีที่จะรบกวนผู้ตายเป็นการดีกว่าที่จะหาสังคมอารยะที่ผู้คนอาศัยอยู่และค่อยๆยืนยันการคาดเดาของฉัน คุยอ่องไตร่ตรองในใจว่า นอกจากนี้ถ้า Golden Core ของฉันต้องการเปลี่ยนเป็น Nascent Soul มันจะต้องมีจิตวิญญาณที่คล้ายกับ Golden Core ที่มีชีวิตฉันเกรงว่าสิ่งนี้จะเข้าใจได้ในสังคมอารยะที่ผู้คนอาศัยอยู่เท่านั้น เมื่อคิดถึงเรื่องนี้เขานึกถึงเมืองเล็กๆที่เขาเห็นเมื่อบินขึ้นไปบนท้องฟ้าครั้งแรก เขาสามารถเริ่มต้นจากที่นั่นได้ เสียงซีทาวเป็นหนึ่งในเก้าเมืองภายใต้จู่เฮเคาน์ตี้ มันถูกตั้งชื่อเช่นนี้เพราะอยู่ติดกับลำธารหอม ในเมืองมีโรงทอผ้าหลายแห่งและผู้คนส่วนใหญ่อาศัยการทอผ้า เนื่องจากไม่มีเหมืองล้ำค่าอยู่ใกล้ๆและไม่มีคู่มือศิลปะการต่อสู้ที่เป็นความลับผู้ฝึกศิลปะการต่อสู้จึงมาที่นี่น้อยมาก ในวันนี้เสียงซีทาวซึ่งสงบสุขมาเป็นเวลานานได้ต้อนรับผู้มาเยือนที่เวทีแกรนด์คอมเพลชันของอาณาจักรโกลเด้นคอ